ครับสวัสดีครับนิวชาร์ลโรสมาเตอร์เรวัตกาหลงครับกับรหัสคู่นะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่เราได้มาร่วมทริปกับบริษัทโตมี่ในการ challenge ตำแหน่งนะครับชาร์ลโรสนะครับก็ประทับใจครับแล้วก็ตั้งแต่ที่สนามบินแล้วครับจากการต้อนรับของเจ้าหน้าที่แล้วก็การดูแลของบริษัทนะครับเรา รู้จักอะโตมี่นะครับเนื่องจากว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่มันสุดยอดนะครับและอะโตมี่ยังให้รายได้กับเรานะครับที่มั่นคง และเรายังได้ท่องเที่ยวนะครับได้พบปะผู้คนได้รู้จักสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นวันนี้ครับเรามายังประเทศไต้หวันนะครับ ซึ่งเป็นท่าเรือที่สวยงามมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับ มา หลายคนเลยนะครับ อยู่ในตำแหน่งชาวรถนะครับ วันนี้นี่คือรหัสคู่ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาได้พูดถึงอะโตมี่นิดหนึ่งครับเชิญเลยครับ
ค่ะค่ะก็ก็สนุกมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณอะโตมี่ด้วยนะคะที่ได้มาร่วมทริปครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แพรพลอยนะคะ ความรู้สึกรู้สึกว่าทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้ไปทริปเที่ยวกับบริษัทอะโตมี่เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวกับบริษัทเนี่ยมันคือไลฟ์สไตล์ที่เราได้ทั้งความสุขความสนุกแล้วก็ได้เงิน <laughs> ด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าชีวิตสมดุลจริงๆอ่ะหาได้ที่อะโตมี่จริงๆ นอกจากความสำเร็จได้ท่องเที่ยว ได้สังคมที่ดี แล้วก็ได้การดูแลจากบริษัทอย่างดีมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชารอนโรสมาสเตอร์นนทโชราศีนะครับ ได้มาร่วมทริปกับอะโทมี่ประเทศไทย ทริปชารอนโรสที่ไต้หวันรู้สึกประทับใจมาก ๆ เลย ก็รู้สึกอบอุ่นที่ได้มากับครอบครัวด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นทริปที่สมดุลชีวิตอย่างหนึ่งนะครับ ที่ครอบครัวได้มามาเที่ยวนะครับ
นี้เป็นทริปในตำแหน่งของชาลอนโรสนะคะ เราได้มีโอกาสมาคือ
ไต้หวัน
ประเทศไต้หวันนะคะ บอกตรงๆเลยว่าเป็นทริปที่สุดยอด สุดยอดในที่นี้คือสุดยอดในเรื่องของพื้นที่ของประเทศนี้ที่เราไม่ค่อยรู้จักมาก่อน อย่างเช่นการนำทัวร์ของครั้งนี้ได้พาไปที่
อาริซาน
อาลีซาน แล้วก็มาที่จัตุรัสของท่านเจียงไคเชก มีบางเรื่องราวที่บนโลกใบนี้ที่เราไม่สามารถรู้ได้ แต่เรามาทริปนี้เราสามารถรู้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็เป็นเรื่องที่ จริงโดยละเอียด
ก็ขอบคุณบริษัทอะโทมี่ด้วยนะคะที่ทำให้เรามีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครั้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สิ่งแรกที่สุดที่รู้สึกประทับใจนะครับในส่วนที่ทุกๆคนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าทุกคนมีรอยยิ้มนะครับแล้วก็ทุกคนสนุกสนาน แล้วก็ทุกคนเองเนี่ยนะครับก็มีความสุขกับการที่ได้มามาใช้ชีวิตมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาชื่นชมธรรมชาติรวมถึงสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับในของไต้หวันนะครับแล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการทำโปรโมชั่นทัวร์ในครั้งนี้นะครับ
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีจะพบกับอุปสรรคมากมายแค่ไหนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ตาลก็จะอยู่เคียงข้าง แล้วก็คอยช่วยเป็นกำ จะคอยช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ดูแลทั้งคุณทั้งครอบครัวแล้วก็ทีมแล้วก็จับมือเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคงตลอดเส้นทางขึ้นสู่ Imperial อย่างแน่นอนค่ะ
อยากจะบอกว่าธุรกิจอะโตมี่เป็นธุรกิจที่หาไม่ได้อีกแล้ว สิ่งที่ได้จากอะโตมี่วันนี้และมาทริปนี้เป็นทริปที่เราคิดก่อนหน้านี้แล้วว่า วันที่เราได้เป็น Sharon Rose เราจะพาพี่สาวพี่จิตมา เป็น life hero ของเรา แล้ววันที่เราขึ้น Sharon Rose เราจะพาท่านเนี่ยมาได้เห็นความสำเร็จของเราว่า มันมีธุรกิจแบบนี้จริง ๆ ที่สามารถสร้างเป็น passive income ได้จริง ๆ แล้วไม่ใช่เฉพาะสร้างได้แค่ตัวเรา เราสามารถส่งต่อให้กับคนที่เรารัก และบุคคลอื่นได้ในโลกใบนี้